สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้คุณปาสิพามาวัดอีกแล้วค่ะวัดแถวบ้านนะคะแถวจังหวัดอุดรนะคะเด้ออำเภอหนองหานอำเภอบ้านดุงอำเภอพิบูลรักษ์นี่แหละค่ะ
นี่เนาะแต้มสวยเนาะ
ซึ่งเป็นวัดอยู่แถวแถวบ้านบ่ไกลนะคะเนาะมื้อนี้ก็สิไปหลายวัดอยู่แต่ว่าคุณป้าน่ะบ่ได้อ่านสคริปต์อันจำชื่อวัดบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นคนตาบ่ดีนะก็เบิ่งภาพเอาก็บรรยายไปนะคะเนาะมื้อนี้พาน้องๆมาเที่ยววัดค่ะเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะคะเนาะแถวบ้านเนาะอำเภอหนองหานนี่แหละถ้าจำบ่ผิดนะวัดนี้เนาะตั้งชื่อเพิ่นชื่อว่าวัดพระแท่นน่ะนะคะถ้าจำบ่ผิดนะคุณป้าก็ คันไปหลายวัดหลายก็หลงๆลืมๆนะผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> เดินสายเฮ็ดบุญค่ะมื้อหนึ่ง one day trip นะคะเนาะหมู่ว่าอันนี้ก็งามว่าซั่นไปลองเบิ่งว่าซั่นก็เอาไปก็ไปซั่นดอกอุมีพระองค์ใหญ่พุ่นน่ะโอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมมาแน่มันหลวงตาหยังบ่คุณป้าก็บ่รู้จักดอก <laughs> ตามนั้นเด้อค่ะเด้อไหว้พระไหว้เพื่อเสร็จแล้วนะคะก็พากันเดินทางกลับแล้วค่ะท่านผู้ชมเอ้ยบ่แม่นกลับบ่ได้กลับบ่ได้กลับไปต่อค่ะไปต่อไปต่อหม้องนี้หม้องไหนน้อหั่นนี่เนาะ
ถ่ายรูป
มีสาใหญ่ๆนี่แหมโอ้งามอยู่ค่ะวัดอีหยังอ่ะอันเพื่อนว่า
มันมีทางเขา
นี่สิพาเข้าไปอันวัดของอันคุณศิริพรอำไพพงษ์เพิ่นว่า วัดอีหยังก่อนล่ะคือวัด
เอาลัดกันลัด
สว่างธรรมบ่คือธรรมสว่างโอ้ยจำบ่ได้อีกแหละอันคุณป้าก็ได้อยู่ในเขตนี่แหละค่ะ
เลยขอให้มี
อำเภอพิบูลรักษ์คืออำเภอหนองหานนี่นะคืออำเภอบ้านดุงจำบ่ได้อีกละ โอ้ยเงือดไหลค่ะท่านผู้ชมกันอยู่แถวนั่นล่ะเอาแถวนั่นล่ะ วัดของคุณศิริพรอำไพพงษ์เด้อค่ะเด้อวัดนี่มื้อนี้โอ้ยทางเขาอ่อนซ้อนนะคะเนาะสาบักใหญ่น้ำนี่เหลืองอุ้ยคุณแหม <laughs> ที่คุณบ่ว่าหยังฝนตกเนาะ
ทองเท่านั้นสิ
เพิ่นก็รู้สึกเพิ่นมาสร้างบ่กี่ปีดอกค่ะท่านผู้ชม
มาเที่ยวนั่นแหละ
คุณป้ากับหมู่นี่ก็พากันหลงเข้าหลงออกหลงผิดหลงถูกอยู่อันถามผู้นั้นผู้นี้อะนะเพราะว่าหยัง
พระ
คือทางเขามันน้อยโพดตาบ่ดีอะนะก็เลยมองบ่เห็น <laughs>
เขาลองออกแล้วมึง
ก็เบิ่งไปเบิ่งมาเอ้าที่แท้ป้ายอยู่หม้องนี้ตัวเพิ่นว่านี่ลานของเพิ่นจอดรถมึงดูค่ะใหญ่โตมโหฬารเด้อค่ะเด้อลานวัดเพิ่นแหม จอดแล้วแล้วก็ลงมาค่ะนี่มันสิเป็นศาลาลงไปอันหม้อง อิหยังก็สระน้ำนั่นแหมค่ะท่านผู้ชม มีพญานาคพุ่นน่ะโอ้ยสีทองสีดำแหมอืดลืดอยู่โอ้โธ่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 อีพ่ออีแม่เบิ่งแหน่บัดนี้เพิ่นก็ห้อยดอกขอตอกดอกไม้จะมันงามล่ะเด้อค่ะเด้อทางลงแหมเพิ่นกำลังสร้างมาได้แล้วอยู่ค่ะบ่ได้เสร็จสมบูรณ์เด้อค่ะเด้อคุณศิริพรอำไพพงษ์เนี่ยคุณป้าก็บ่ฮู้หรอกที่แรกน่ะอันศิริพรเป็นผู้ใดเพราะว่าคุณป้าเนี่ยบ่ค่อยได้ฟังอีหยังอะเนาะเว้าซื่อ คุณป้าบ่ค่อยได้ฟังพงฟังเพลงฟังหมอลำจริงๆคุณป้าคนอีสานนั่นน่ะแต่ว่ามันบ่ค่อยได้ฟังอีหยังก็เลยบ่ค่อยรู้จักอีหยัง ผู้มาเด้อค่ะเด้อเอาไปมาเกิดปีเดียวกันมันนี่แม่เงิดหลาย <laughs> เบญจเพสพอดีค่ะ60พอดี <laughs> เพิ่นว่านี่ฮะแต่ฉลองวันเกิดเดือนที่แล้วค่ะเพิ่นว่าโอ้เนาะ เบิ่งแน่ค่ะวัดเพิ่นก็งามงามแต่ว่าเพิ่นได้แล้วเสร็จสมบูรณ์นะคะเด้อผู้ใดไปก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นเด้อค่ะเด้อ ได้บุญได้กุศลนำกันนั่นล่ะค่ะเกิดชาติหน้าสันใดบัดหาได้เกิดนำกันอีกเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะของคุณศิริพรอำไพพงษ์ค่ะอยู่นี่ล่ะค่ะอยู่ โอ้ยจำบ่ได้ <laughs> คันเว้าดูไรก็ได้ น้องหานคือบุญพี่บุญรักเนาะค่ะนี่เนาะพี่บุญรักเนาะอยู่ใกล้ๆอุดรน่ะค่ะ มันก็สิมีแมปมีหยังเบิ่งนะคะเข้าไปใน Google เข้าไปเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อเพราะว่าคุณป้าน่ะอ่านสคริปต์บ่ได้ค่ะตาบ่ดีก็ได้เบิ่งตามรูปนี่ล่ะ นั่งบรรยายตามรูปนี่ล่ะค่ะเนี่ยวัดเพิ่นงามอยู่ค่ะงามๆนี่พญานาคเป็นสัญลักษณ์เด้อค่ะเด้อทางเข้าก็ไปเขาผิดเขาถูกคือกันนะคุณป้าก็ได้อันทางเข้าทางออกอีกฝั่งหนึ่งโอ้พญานาคนี่มันยาวโพดยาวโพดเด้อค่ะเด้อจักเท่าใดเม็ดแหมโอ้อ่อนซ้อนได้ เขามาในวัดนี่เพิ่นก็พญานาคเต็มอยู่บ่แน่ค่ะมีหม้องให้เฮาวงเฮาไหว้เฮ็ดบุญเด้อค่ะเด้อสิอันต่อสืบชะตาเฮ็ดบุญหยังก็เฮ็ดไปค่ะมีหม้องให้เฮ็ดนะคะก็อ่านเบิ่งเอาเนาะเพราะว่าคุณป้าก็ฮ้อนนำ ก็เฮ็ดหลายหม้องอยู่นี่ค่ะเบิ่งในสระเพิ่นแหมโอ้ยใหญ่โตมโหฬารเด้อท่านผู้ชมเบิ่งแน่เบิ่งแน่ โอ้ยอ่อนซ้อนพู้นน่ะเห็นยอดเอายอดอยู่พุ่นน่ะก็ทางออกเลยค่ะคือทางออกคือทางเข้านี่ล่ะเป็นพญานาคยาวเฟื้อยแหมโอ้โธ่ๆๆหม้องนี้ก็เป็นหม้องเลี้ยงปลาเด้อค่ะคุณป้าเอาอาหารไปให้แหมมันมีปลาดุกตัวใหญ่ใหญ่ มีหม้องนั่งอยู่ค่ะแต่ว่าก็บ่ได้แดดบ่ได้ห่มดายเนาะเพราะว่าต้นไม้ก็กำลังใหญ่น่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นกำลังสร้างหั้นแหมก็สิมีโซนนี่ล่ะค่ะโรงทานของคุณศิริพรนะคะเนาะคุณป้าก็เลยไปเฮ็ดบุญนำซื้อปลาแดกมา3ขวดอยู่ค่ะเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดขายเด้อเพิ่นขายแต่ข้างในวัดเพิ่นนี่ล่ะเนี่ยค่ะอ๋อวัดป่าสว่างธรรมว่าซั่นของคุณศิริพรนี่ค่ะแล้ววัดป่าสว่างธรรมเนี่ยก็ซอยกันซื้อค่ะนิดๆหน่อยๆเฮ็ดบุญนำเพิ่นค่ะท่านผู้ชมนี่ๆเบิ่งเด้อเพิ่นกำลังสร้างขึ้นมาแล้วนะคะเนาะสิกลับแล้วค่ะเพราะว่า ก็ไปหลายวัดนะมื้อนี้แหมสี่วัดหาอีกหนึ่งหม้องอีหยังจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวจะค่อยว่ากันเพราะว่าคุณป้าเนี่ยจำบ่ได้ <laughs> นี่โล่งเพิ่นเอิ้นหยังโรงธรรมบ่ค่ะโรงธรรมเนาะบ่ได้ใหญ่โตมโหฬารเด้อค่ะเด้อ โอ้ยมีพงมีพระอยู่ค่ะเพิ่นก็นิมนต์พระมาประจำอยู่แล้วนะคะเนาะ คุณศิริพรนี่เพิ่นก็อยู่อยู่เด้อค่ะเพิ่นก็อยู่เพิ่นก็สิ เล่าให้ฟังอันนั้นอันนี้แหละนะคะเนาะผู้ใดไปบางมื้อถือเพิ่นอยู่ก็ได้พ้อเพิ่นนั่นล่ะได้ถ่ายลงถ่ายรูปนำค่ะคุณศิริพร อำไพพงษ์นี่เพิ่นเป็นหมอลำลูกทุ่งอีสานตัวเนาะเป็นลูกทุ่งอีสานนี่แหละค่ะท่านผู้ชมนี่เพิ่นก็เดี๋ยวนี้เพิ่นก็หันมาปฏิบัติธรรมแล้วล่ะค่ะบ่มีครอบครัวแล้วเนาะก็อยู่สบายแล้วมีความสุขแล้วล่ะค่ะพ้นแล้ว นี่ค่ะก็เข้ามาเที่ยวมาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานค่ะคนละ10 20 30นะคะเนาะซอยๆกันนะคะเนาะ วัดวาอารามก็สิได้สำเร็จนะคะแล้วมาก็งามได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันนะท่านผู้ชมเอ้ยจะมันได้บุญได้กุศลหลายหลังจากนั้นคุณป้าก็มาวัดอีกแล้วนะคะวัดอีหยังอีกแล้วคะนี่โอ้ยแถวๆนั่นนะคะอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ คุณป้าก็จำบ่ได้อีกแล้ววัดนี่ก็สีแดงจะลอยอยู่โอ้ยยังมันยังเป็นหยังค่ะบ่มีต้นไม้บ่มีฮ่มคุณป้าก็ฮ้อนตัวบ่เนี่ย ไหว้พงไหว้พระตามกำลังศรัทธาค่ะก็ตามกับกฎกติกา กฎกติกาที่เขาเจ้าบอกอะเนาะคุณป้าก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็ ย่างถ่ายลงถ่ายรูปบัดนี้เห็นเป็นหลุมๆแหมเป็นโอ้ย เป็นหินแม่ท่านผู้ชมคนคือย่างว่าซั่นเพิ่นให้ถอดเกิบโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยเจ็บตีนอย่างแฮงเลยแฮงอ้วนๆอยู่เนาะฮ้อนก็ฮ้อนบัดนี้แม่ท่านผู้ชมสงสัยว่าสิวัดความอดทนของคนน่ะแหมเพิ่นว่าบ่ให้ถอดเกิบให้ถอดรองเท้าเพิ่นว่า คันฮู้จังซี่คุณป้าใส่รองเท้าไปก็ดีเนาะบ่ได้ใส่ไป ย่างแวบๆไปเบิ่งว่ามันหลุมอีหยังเนาะว่าบ่เคยเห็นน่ะนะเพราะว่าบอกหมู่แล้วว่าโอ๊ยฮ้อนสิขึ้นรถแล้วเดี๋ยวย่างไปถ่ายรูปจักหน่อยแน่ว่าซั่นเอ้ามาเบิ่งอุ้ยน้ำงามบ่ค่ะน่ะ สีหยังค่ะท่านผู้ชมสีฟ้าตัวนี้เนาะ มันสิเป็นหลุมๆแม่ค่ะหลุมเป็นหินเนี่ยแหละค่ะเป็นเนี่ย คือเป็นพื้นหินเบิดอะค่ะท่านผู้ชมย่างยากอยู่เพราะว่ามันเจ็บพระบาทแหมเพราะว่าคุณป้าน่ะ อ้วนน้ำหนักมันลงเนาะมันก็สิเจ็บเนี่ยค่ะเนี่ยเพิ่นก็บ่ให้เขาใกล้หรอกค่ะเพราะว่ามันอันตรายเนาะบัดหาตกลงไปหั้นนะในสางหั้นนะบ้านเฮาก็สิเอิ้นสางคือบ่อจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเป็นบ่อหินแหมเพิ่นก็มีให้อ่านอยู่ดอกแต่ว่ามันตัวน้อยคุณป้ามองบ่เห็นนี่ๆเบิ่งดูเบิ่งดูตัวน้อยๆนึงคุณป้าก็มองบ่เห็นก็มีรอยพระบาทนำก็โยนเหรียญโยนเงินนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมใส่พวกเนี้ยเนี่ย เพิ่นก็สิล้อมขอบเขตเด้อค่ะมีบริเวณขอบเขตให้เฮาลงไปเบิ่ง ให้ไปถ่ายรูปจังซี่ล่ะค่ะแต่ว่าหั้งให้ถอดรองเท้าเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมอย่าใส่รองเท้าลงไป ถอดเกิบนั่นล่ะค่ะเนี่ยเบิ่งเนี่ยหลุม อิหยังก็สร้างบ่อแต่ละหม้องอะแหมน้ำเป็นจังซี่ค่ะอันก็บ่ได้คือกันเด้ค่ะสีน้ำนี่แหมทางนี้ทางซ้ายมือคุณป้าย่างลงไปเนี่ยน้ำก็สิออกสีฟ้าๆจังซี่เด้อค่ะเด้อเนี่ย สิถ่ายอะไรก็โดนบ่ได้นะคะเพราะว่าเจ็บตีนแห้งแหมโอ้ย เพราะว่าย่างร้อนๆเนาะคนอ้วนๆซะละโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยอย่ามันมาทรมานผู้เฒ่าแห้ง <laughs> พอสาวๆเพิ่นก็พากันถ่ายรูปเซลฟงเซลฟี่กันแต่ว่าเห็นคุณป้าลงเพิ่นก็อยากลงพี่พี่เป็นยังไงมั่งคะเพิ่นว่าโอ้ยก็เจ็บตีนน่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมว่าซั่นดอก แต่ว่าก็อยากถ่ายรูปมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อวัดนี่ก็งามค่ะเพราะว่าเพิ่นสร้างเพิ่นจักเท่าใดปีแล้วค่ะหาแต่สร้างนี่ล่ะก็บ่ได้โดนดอกเนาะเบิ่งแล้วเนาะแต่ว่าอีกบ่โดนนี่คุณป้าว่าก็สิมีคนเข้าไปท่องเที่ยวหลายเด้อค่ะเด้อวัดนี่เนาะวัดอีหยังก็โอ้ยคลองตาลนี่ล่ะคุณป้าจำบ่ได้อีกแล้ว <laughs> ขอประทานโทษนะคะเด้อไปหาเบิ่งเอานี่ว่าวัดอีหยังเพราะว่าอยู่แถวๆอุดรนี่ล่ะค่ะบ่ไกลบ่ไกลเขตนี่ล่ะค่ะเขตหนองหานบ้านดุงบริรักษ์นี่ล่ะค่ะพี่บุญรักษ์เว้าผิดอีกละนี่ออกเขียวค่ะบ่อนี่แม่สร้างนี่แม่เขียวแม่ค่ะท่านผู้ชม แม่อันสร้างนี่เขียวคุณป้าบ่กล้าย่างเบิ่งใกล้ๆเด้เพราะว่าหยังสิถ่ายรูปใกล้ๆก็ย้านโทรศัพท์หล่นเนาะบัดหาเจ้าของหล่นลงไปนำย้านเด้ <laughs> ลงไปว่ามันสิขึ้นได้ยังไงเด้อท่านผู้ชมมันเป็นย้านอยู่แม่มื้อนี้จักสิปีนมื้อไหนเนาะ จะมันเลิกซ้ำใดอีกนำหัวย่านก็ย่างถ่ายให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะค่ะวัดนี่แหมอันจุดเด่นของเพิ่นก็คือหม้องนี้นะคะก็คือสร้างนี่ล่ะบ่อเขาเรียกบ่อนะคะบ่อ บ่อน้ำค่ะบ่อน้ำซึ่งมีเป็นสีฟ้าสีเขียวนะคะเนาะท่านผู้ชมไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหม้องใดมีเขาเจ้าก็มีหม้องให้เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญก็เฮ็ดตามกำลังศรัทธาเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม คือว่าเฮามาวัดนี่บ่ได้เฮ็ดหยังดอกค่ะหนึ่งก็มาเที่ยวมาชมความสวยความงามเนาะค่ะเนาะมาเฮ็ดบุญเฮ็ดถวายปัจจุปัจจัยจังซี่นะคะถวายค่าน้ำค่าไฟนะคะเนาะตามกำลังศรัทธาเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขกายสุขใจนะคะท่านผู้ชมเนี่ย ยายคุณป้าบรรยายเด้อเพราะว่าคุณป้าบรรยายมาถึงสิโดนด่า <laughs> คันเข้ามาก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะคนหลายอยู่พุ่นๆๆวงดูเพิ่นก็สิมีนี่หลากหลายให้เบิ่งเอ้ามีพระธาตุอินแขวนนำ <laughs> พระธาตุอินแขวนค่ะมาจากพม่าตัวนี่แหมพุ่นน่ะมองให้วงให้วายแต่ว่ามันร้อนค่ะท่านผู้ชมคุณป้าว่านี่เนาะคันไปหน้าปลายฝนต้นหนาวนี่คุณป้าว่าอู้งามอลังการแน่นอนเนาะแต่ว่าคิดว่าอีก 4-5 ปีก็สิต้นไม้ใหญ่ก็คือสีเขียวชอุ่มอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชมคือว่าตอนนี้คุณป้ามันร้อนโพดร้อนโพดแหมมันร้อนแดดเนาะนี่เข้าไปข้างในเด้อค่ะได้มันสิเป็นถ้ำแหม เพิ่นก็สร้างทำสีออกจังได๋ออกเหลืองเขียวว่าท่านผู้ชมแหน่ อลังการอยู่ค่ะเพิ่นก็มีพัดลมอันนั้นเปิดอยู่ดอกว่าแต่ว่ามันก็ยังร้อนอยู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ คันใส่แอร์นี่คือสิเย็นดีดอกว่า <laughs> ผู้ใดสิซอยค่าไฟเนาะค่ะนี่เนาะ <laughs> ไปวงไปไหว้พระพุทธรูปนะคะเนาะท่านผู้ชมโอ้ยสบายๆกันเสร็จแล้วเอากลับมานี่มาหยังอะนี่มรดกโลกเพิ่นว่าบ้านเชียงค่ะเป็นจุดสุดท้ายเพราะว่าก็ไปหลายหม้องแต่คุณป้าจำวัดบ่ได้ค่ะอันความจำคุณป้าก็บ่ค่อยดีเท่าใดนะประมาณ4วัดนี่แหละค่ะอีกวัดหนึ่งจำบ่ได้แหมขอประทานโทษเด้อค่ะเด้อ แล้วก็อีกหนึ่งหม้องก็คือเนี่ยค่ะ มรดกโลกบ้านเชียงค่ะโอ้ยสมัยเรียนอยู่กับ เคยมาทัศนศึกษานะคะเนาะสมัยเรียนนะคะเนาะท่านผู้ชมมันก็บ่แม่นใหญ่โตปานนี้นะตอนนี้เพิ่นก็มันเป็นมรดกโลกแล้วค่ะท่านผู้ชม มรดกโลกบ้านเชียงแล้วนะคะเด้อเป็นอหย่างก่อนที่มีไหมีอหย่างที่ว่า คนในประวัติศาสตร์ ดึกดำบรรพ์นะคะ1,800 ปีคือเป็นว่าเป็น800คือ1,000 ปี <laughs> คุณป้าก็จำบ่ได้แล้วค่ะท่านผู้ชมก็คือมีหมอมีไหหันแหมที่เพิ่นอันใช้ชีวิตสมัยก่อนพุ่นล่ะค่ะสมัยจักรศาสตร์ได้ล่ะนะ จังซั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมโอ๊ยคุณป้านี่ก็จำบ่ได้เนาะเงือดหลาย เข้ามาในทางนี่ก็ขับรถเข้ามาทางเข้าเนี่ยเนาะอยู่ตั้ง อยู่ในเขตอำเภอหนองหานเด้อค่ะเด้ออำเภอหนองหาน อยู่หนองเม็กนี่ค่ะอยู่ใกล้ๆตำบลหนองเม็กอำเภอหนองหานจังหวัดบันดุงเอ้ยจังหวัดบันดุง <laughs> ขอโทษค่ะจังหวัดอุดรธานีเว้าผิดโอ้ยน้องเงือดแท้ง <laughs> ทางเข้าก็ใหญ่อยู่ค่ะเพิ่นเป็นมรดกโลกก็รู้สึกว่าถนนหนทางก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะเนาะให้ดูดีขึ้นนะคะเพราะว่า เมื่อมีมรดกโลกแล้วมันก็ใหญ่โตไประดับโลกนะคะเนาะก็มีคนเข้ามาเบิ่งมาหยังซี้นะคะเฮาก็ขับรถเข้าไปแล้วก็ ยังบ่ได้ฮอดอยู่จักมันฮอดหม้องใดล่ะคุณป้าก็จำบ่ได้แล้ว <laughs> มันสิมีหม้องเลี้ยวเข้าไปค่ะแต่ว่าจำบ่ได้แหมเอ๋ยเนาะก็เลยพู้นล่ะเลยไปฮอดวัดพู้นแหม นี่ก็ต้องโค้งกลับมาตัวบัดนี้เพราะว่าหยังป้ายเขาพิพิธภัณฑ์ มรดกโลกมันอยู่อีกป้ายหนึ่งซ้ายมือก่อนสิฮอดวัดนี่ล่ะค่ะก็เลยต้องเข้ามาใหม่ <laughs> โอ้ยมันเงิดหลาย ไปผิดไปถูกกันแหมเงิดเด้ประมาณหลายคนก็บ่สิรู้จักเนาะ นี่ๆๆค่ะเอาเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่นี่มาฮอดแล้วค่ะท่านผู้ชม หม้องนี้ล่ะค่ะทางเข้าแต่ว่าคุณป้ากับหมู่ก็ต้องไปหาหม้องจอดรถก่อนเนาะ เพราะว่าแถวนี้หม้องจอดรถเต็มแหม นี่ๆๆๆ เขาเอิ้นหยังก็มรดกโลก บ้านเชียงนะคะเนาะก็สิอยู่ในหมู่บ้านในตำบลบ้านเชียงนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนี่ยก็บ้านก็สิเงียบเงียบนะคะเนาะ เงียบวังเวงมากเลยค่ะท่านผู้ชมเหมาะสำหรับคนที่ชอบความเงียบวังเวง <laughs> คนก็บ่ค่อยได้มาเที่ยวเพราะว่าส่วนมากก็สิมาทัศนศึกษานะคะเนาะมาเบิ่ง มาเรียนรู้ค่ะพวกเรียนประวัติศาสตร์อิหยังนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็ส่วนมากก็สิเป็นข้าราชการเด็กน้อยนักเรียนหรือครูบาอาจารย์จั่งซี้นะคะพวกนักศึกษาอิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ ซึ่งคุณป้าเป็นคนสามัญธรรมดาก็ต้องอยากเห็นคือกันน่ะนะนี่ๆๆอันนี้รถนี่ก็ให้เช่าค่ะจักรยานนี่ให้เช่า โอ๊ะ จักสิขี่ไปไสแหมเป็นชั่วโมงเนาะชั่วโมงละเป็นร้อยอยู่ค่ะท่านผู้ชม
น่าจะให้เช่าแหละ
จักว่าสิไปไสขี่ไปฮอดไสก็เลยบ่ขี่ดอกหวาทีแรกก็ว่าสิขี่กันอยู่บอกโอ๊ยร้อนก็ร้อนแดดก็แดดว่าซั้น
เดี๋ยวเราไปถามกันนะ นี่ไงติดต่อสอบถามประชาสัมพันธ์นี่ไง
บัดนี้ก็เลยย่างไปหาหม้องกับเพิ่นว่าพู้นพิพิธภัณฑ์น่ะอยู่พู้นว่าซั้นอยู่ข้างหน้าพู้นน่ะหม้องที่เราผ่านมาน่ะค่ะ
นี่ไงทางเดินนี่มั้ง
ก็เลยพากันย่างย้อนกลับไปอีกค่ะท่านผู้ชมย่างข้ามย่างข้างทางนี่ล่ะค่ะไปเนี่ย เพราะว่าหยังลัดเลาะไปเรื่อยๆเพราะว่ามันบ่ร้อนน่ะนะปกติมันสิร้อนเนาะ <laughs> ขายของที่ระลึกก็หลายอยู่ค่ะหม้องขายของที่ระลึกก็หลายแต่ว่าเราก็ เบาดีกว่า พากันไปเบิ่งก่อนค่ะไปเบิ่งพิพิธภัณฑ์ก่อนเนาะแล้วก็จั่งค่อยมาเบิ่งกันอันนี้เป็นสวนวัฒนธรรมว่าซั้นเพิ่นว่าเนาะ อันข้องใจก็เลยย่างกลับมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะมาถ่ายรูปเบิ่งโอ้คืองามแท้ล่ะว่าซั้นเนาะ ก็งามอยู่ล่ะค่ะยอดมรดกโลกนี่เด้ค่ะมรดกโลกบ้านเชียง คือแรกก็มองเข้าใจว่าเป็นมรดกโลกอยู่หม้องนี้บ่แม่นค่ะผู้นั้นอยู่ติดกันนี่ๆๆพิพิธภัณฑ์นี่อยู่พู้น
เดินไปครับ
มาเบิ่งบัดนี้เราก็เลยย่างกันค่ะย่างตั่วบัดนี้ ซื้อนุ่งซื้อน้ำแล้วร้อนเดะบ่ไหวเดะบัดนี้ย่างซื่อๆบ่ได้ต้องซื้อน้ำไปกินไปนำเบิ่งไปนำฝั่งตรงข้ามก็สิเป็นบ้านคนนะคะเนาะเป็นขายของที่ระลึกอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้ล่ะค่ะเนาะเราก็ไปเบิ่งเอาอยากซื้อหยังก็ได้
ฮะ
ก็เกี่ยวกับอันฝีมืองานฝีมือน่ะค่ะเป็นหมอนเป็นผ้าเป็นกระโปงกระเป๋าเป็นเสื้อเป็นหยังจั่งซี้ล่ะค่ะของบ้านเชียงนะคะเนาะ
อะไรนะ
เราก็ย่างไปเรื่อยค่ะย่างลัดเลาะไปเนี่ยย่างย้อนกลับคืนเว้าง่ายเพราะว่าอั่นมันบ่มีหม้องจอดนะก็เลยได้ย่างกลับคืนกัน ย่างบ่ไกลค่ะย่างบ่ไกลประมาณ5 นาทีนี่ล่ะเพราะว่าคันผู้ย่างเร็วก็5 นาทีผู้ย่างช้าประมาณ10 นาที <laughs>
อ๋อคุณครูสวนบัวกลางน้ำ
โอ๊ยเสียดายค่ะท่านผู้ชมคุณป้าน่ะเดือนหน้าก็เป็นเดือนเกิดเนาะก็เลยบ่ทันได้ครบ60ก็เลยได้เสียเงินแหม <laughs> จริงๆแล้วผู้อาวุโสบ่ได้เสียเงินเด้อค่ะเด้ออุ๊ยเสียดายแรงคันมาเดือนหน้าเดือนกรกฎานี่ก็สิ คุณป้าก็สิบ่ได้เสียเงินแต่ว่ามาก่อนเอาเสียก็เสีย30 บาทค่ะท่านผู้ชมต่อคนเนาะ น้องเพิ่นก็ว่าไปซื้อตั๋วซื้อ ticket ค่ะ บัตรผ่านนั่นน่ะค่ะซื้อบัตรผ่านก่อน 4คนค่ะผู้มา5คนเนี่ยก็เลยแล้วอายุเลยก็เลยอันหมู่คนขับรถเพิ่นอายุเพิ่นเลยไปแล้วค่ะเพิ่นก็เลยบ่ได้เสียอิหยังเฮาก็เลยซื้อตั๋วแล้วก็ย่างเข้าไปค่ะ โอ้ ร่มเย็นค่ะบรรยากาศดีอยู่ค่ะท่านผู้ชมร่มเย็นดี เพิ่นก็สิมีเขียนข้อความบอกนะคะทั้งไทยทั้งอังกฤษนะคะแต่ว่ามันจะไปอ่านมันเถาะ
ไกลไหมคะ
เฮาก็ ย่างเข้าดีกว่าค่ะเพราะว่าร่มรื่นค่ะสถานที่เนาะค่ะเนาะเง
คุณอย่าลืมนะดวงบัวก้อนนะนี่ โยตโลโอนอันโยีติ
ยบสงบค่ะท่านผู้ชม นี่ก็สิมีหน่วยงานราชการเพิ่นมาทัศนศึกษาค่ะคุณป้าก็บ่ฮู้แล้วเบิ่งเห็นของๆแข็งๆคือสิเป็น
แต่เราผู้สูงอายุเนี่ยต้องจ่าย
นักศึกษาแพทย์บ่ฮึโอ๊ยคุณป้าก็บ่ฮู้ดอกเขาเจ้าแต่งตัวจั่งซี้เนาะ
แต่เฉียดอยู่เดือนหน้าจะได้สูงขึ้น
คือเป็นทำงานราชการนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม
ป่ะ ช่วยชาติกับช่วยชาติ
เพิ่นก็
เอ้าน้องพาดอยู่ไหนอะ
เว้ากันพูดคุยกันโอ๊ยแต่ว่าแต่งตัวงามก็ขอถ่ายเพิ่นจักหน่อยนะ <laughs> ก็บ่งามปานใดดอกว่าแต่ว่าก็เรียบร้อยอะนะคุณป้าก็เลยย่างไปค่ะย่างเข้า
จะนั่งรถเข็นไหมคะ
ตามลูกศรเพิ่นชี้เพิ่นบอกเด้อค่ะเด้อว่าไปหม้องใดหม้องใดเฮาก็ย่างเบิ่งแต่ว่าเห็นต้นไม้แล้วก็โอ๊ยจั่งมันเย็นอยากสินอนเด้ว่าซั้นดอก เพราะว่าหยังคือว่าต้นไม้นี่คุณป้าก็เป็นคนมักต้นไม้เนาะ เห็นต้นไม้บ่ได้เด้ค่ะอยากนอนทันทีจักว่าเป็นอิหยังดอกเงิดแรง
สำนักงานอยู่ตรงนี้ ฮะ
อากาศก็ร้อนค่ะบ่มีฝนบ่มีลมเด้อค่ะเด้อ
อาคารจัดแสดงไปทางนี้ เนี่ยตามลูกศร
ก็แดดนั่นล่ะค่ะแต่ว่าก็บ่ายๆค่ำๆน่ะเนาะก็โอเคอยู่
จักรยานเขาให้
นี่ค่ะเฮาก็ย่างไปเรื่อยตามทางที่เพิ่นนั่นบอกทางน่ะค่ะก็สิเป็นอาคารนะคะเนาะ
หยุด เขาให้ถีบแล้วเขาให้จอดอยู่ที่นี่
เป็นอาคารแสดงหั้นแหมเป็นอาคารแสดงแต่ว่าข้างในนี่เพิ่นบ่ให้ถ่ายวิดีโอเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยพี่ชอบต้นไม้นี่แหละที่ความร่มรื่นน่ะเนาะ
อันนั้นก็เป็นกฎระเบียบของเขาเจ้าก็เลยบ่ได้ถ่ายดอกก็ให้ถ่ายเป็น ก็สิถ่ายแค่รูปภาพนิ่งให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่ามีอิหยังแหน่นะเป็นหม้อเป็นไหเป็นโอ่งเป็นอิหยังของใช้ของคนสมัยก่อนน่ะนะคะท่านผู้ชมเว้าง่ายเนาะโอ้ สมัยตะกี้ก็เรียนอยู่ดอกค่ะอันเรียนวิชาประวัติศาสตร์นี่ก็ได้แต่ว่า ก็พอจำได้อยู่หั้นนะก็บ่ได้ว่าลืมอิหยังดอกคุณป้าก็สมองดีอยู่ว่า <laughs> ตึกอาคารนี่ย่างไปนี่บ่ต้องพ้อค่ะบ่พ้อผู้ใดเลยก็เงียบสงบอีหลีค่ะท่านผู้ชมบ่ต้องย้านดอกเพราะยังก็เว้นเนาะ ย่างไปเรื่อยๆล่ะค่ะย่างไปเรื่อยๆเพิ่นสิมีทางให้บอกให้เลี้ยวนะคะเนาะแต่ว่าคุณป้าว่าสิเลี้ยวขวาโอ๊ยอย่าไปเถาะเพิ่นกำลังตัดหญ้าอยู่ซั้นดอกเลี้ยวซ้ายดีกว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย <laughs> เข้าไปในอาคารก็นี่ๆๆเพิ่นว่านี่ๆอาคารจัดแสดงว่าซั่นตรงไปสิครับท่านผู้ชมมันจะมีลูกศรบอกนะคะเด้อ ซื้อตั๋วแล้วก็เข้าไปก็ย่างเข้าไปเบิ่งจั่งซี้ล่ะค่ะเพิ่นก็สิมีรูปภาพนั่นล่ะของสาวๆงามๆแต่งตัวแบบอันชาวบ้านนี่นะคะเนาะงามๆผ้าถุงนี่ล่ะ อันยืนสวัสดีอยู่ค่ะที่แรกคุณป้าก็นึกว่าคนเนาะตกใจเบิดว่าเอ้าคนผู้ใดมายืนอยู่นี่ <laughs> คือจั่งยืนนิ่งแท้ว่าซั่นเอ้าบ่แม่นโอ้ผู้สาวเพิ่นว่าสวัสดีค่ะกรุณาเลี้ยวขวาว่าซั่นเอาเลี้ยวขวาก็เลี้ยวขวาตั่วเนาะ ย่างไปตามอาคารเด้อค่ะเด้อก็บ่ไกลกันดอกสิมีเจ้าหน้าที่นั่งเล่นโทรศัพท์ท่าอยู่ <laughs> อย่าไปว่าเขาเจ้าเถอะมันว่ามีคนเขาเจ้าก็เลยนั่งเล่นไปจังซั่นล่ะนี่ๆๆก็ยืนวายอยู่เนี่ยอีหลานี่ก็ได้คุณป้าก็ย่างตามทางย่างนี่แหละค่ะเนี่ย ย่างไปเรื่อยค่ะเฮาก็เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปเขาเจ้าก็บอกอัน แนะนำแน่เป็นวิชาการน่ะเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้เรียนแล้วเฮาก็เบิ่งซื่อๆดอกค่ะเฮาก็บ่ได้ไปเอามาเฮ็ดอีหยังดอกเฮาไปเบิ่งเพราะว่าเฮา เป็นคนไทยเนาะก็อยากเห็นอยากรู้น่ะนี่ๆอันเจ้าหน้าที่ทางใดบุเพิ่นออกมาเพิ่นก็ถือกล้องมาเต็มอยู่แหมเบิ่งๆๆคุณป้าก็สวมรอยเข้าไปก็นึกว่าสินั่นใดพอเข้าไปเจ้าหน้าที่ว่า กรุณาอย่าถ่ายวิดีโอค่ะประสานเพิ่นว่า ให้ถ่ายแต่ภาพนิ่งว่าซั่นโอเคๆลืมไปเอาภาพนิ่งเอาภาพนิ่งซั่นดอก นี่ก็คือหม้องจัดแสดงนะคะเด้อ เนี่ยค่ะ ที่จัดแสดงนะคะเป็นห้องจัดแสดงซึ่งเป็นห้องแอร์นะคะได้เป็นตาย่างอยู่ดอกคนก็บ่มีแล้วล่ะก็สิมีแต่พวกคุณป้าแล้วเพราะเขาเจ้าออกไปแล้วแหมมีหม้อมีไห มีซ้ำมีกะละมังถังแตกจังซี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับคนสมัยก่อนนะคะเนาะเป็นตู้จัดแสดงของใช้ของคนเก่าสมัยก่อนนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะ ก็บ่งบอกถึงฐานะและตำแหน่งเด้อค่ะเด้อเนี่ยคนสมัยก่อนเพิ่นมีของใช้แบบนี้ เฮาก็มาเรียนรู้มาเบิ่งค่ะท่านผู้ชมเอาคุณป้าได้ถ่ายวิดีโอตัวนี้แม่น้อยนึง พอได้ยินเพิ่นว่าอย่าใส่อย่าใส่อย่าถ่ายก็เลยหยุดแล้วล่ะค่ะเอาถ่ายแค่นี้ล่ะต่อไปก็เป็นภาพนิ่งค่ะให้เบิ่งมันมีอีหยังแน่ นี่เป็นซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม มันก็สิมีเป็นโซนนะคะเนาะโซนที่ว่าเป็นหม้อเป็นโอ่งเป็นโถเป็นอีหยังจังซี่ล่ะค่ะตุ่มจังซี่นะ ตุ่มก็คือโอ่งนี่แหละค่ะเนี่ยก็คือแบบว่าของใส่ที่ใส่น้ำใส่อีหยังอะเนาะค่ะเนาะก็สิไปใส่หยังบ่ได้ตัวของจังซี่มันสิใส่หม้องอื่นได้อยู่บ่หึ ใส่อย่างอื่นบ่ได้นะคุณป้าว่านี่ก็สิใส่แต่น้ำตัวเนาะ นี่คนสมัยก่อนกับคนสมัยโบราณเว้าง่ายๆเนาะนี่ ก็สิมีดินมีหยังมีโครงกระดูกของคนนะคะเนาะเสร็จแล้วเฮาก็ออกมาค่ะ
บ้านคนสัตว์
บัดนี้เฮาก็สิไปหาวัดหมู่เพิ่นว่าไปหาวัดโพวัดอีหยังมันสิไปเฮ็ดหยังวัดว่าซั่นเนาะโอ้ยอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
ให้องค์ทางไหน
บ่ฮู้อีหยังเพิ่นว่าก็บ่ฮู้เนาะก็กูบ่ฮู้ซั่นนะ
คือบ้านเก่าแก่เขาทำแบบสองชั้นเยอะเนาะ
คนสมัยก่อนนี่ค่ะสิเป็นบ้านสองชั้นบ้านใหม่จังซี่ล่ะค่ะข้างล่างก็เป็นปูนเนาะ สมัยใหม่แล้วค่ะสมัยก่อนก็คือเป็นบ้านบ้านเดียวชั้นล่างก็อยู่ ใต้ถุนโล่งจังซี่นะ นี่ก็เป็นวัดค่ะวัดหยังเอาคุณป้าว่าหมู่กับพาเขามา ไปก็ไปแล้วเราวัดก็วัดนี่วัด
อ๋อวัดใหม่
บ่อยู่ไกลกันค่ะอยู่ใกล้กันนั่นล่ะ แต่ว่าหลงทางซื่อ นี่ที่แท้มันให้มาเบิ่งอันนี้ค่ะอันนี้ก็บ่ให้ถ่ายวิดีโอค่ะก็เลยถ่ายจังซี่ล่ะค่ะ ก็คือหม่องที่เพิ่นขุดพ้อน่ะแหม หม่องที่เพิ่นขุดพ้อขุดโอ่งขุดไหขุดอีหยังเพิ่นก็ไปแสดงหม่องเมื่อกี้นี่แหละค่ะท่านผู้ชมหม่องนี้หม่องที่คนขุดพ้อค่ะเพิ่นขุดเจอโอ่งเจอไหเจอกระดูกคนจังซี่นะคะเนี่ย เพิ่นก็สิประสันอย่าลงไปเด้อค่ะลงไปบ่ได้เด้อลงไปขึ้นบ่ได้เด้อสิบอกให้ <laughs> นี่ๆๆๆโอ้ยแบบสมบูรณ์แบบอิหยังอะคะคือแบบว่าเต็มร้อยเนาะค่ะมีครบทุกอย่างจั่งซี้นะคะ เสร็จจากพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะคะเด้อพวกคุณป้าก็สิออกเดินทางนะคะนะเพราะว่าเบิ่งอันนี้แล้วก็พาออกเดินทางค่ะเพื่อว่าเฮาสิไปอีกวัดหนึ่งค่ะยังเหลืออีกวัดหนึ่งก่อนสิเดินทางกลับบ้านนะคะเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เกือบ5 โมงแลงแล้วค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้คลิปเบิดมื้อนี่ก็ได้หลายหม่องเด้อค่ะเด้อในประเทศบ้านเฮานี่ก็4-5หม่องพู้นเด้อ ไปแบบสบายๆนี่ค่ะบ่ได้รีบร้อนอิหยังกันเนาะก็มาแต่เช้าแหน่8-9โมงจังซี้ล่ะค่ะเฮาก็ นั่งรถกันมาไปเรื่อยเบิ่งไปเรื่อยจังซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าบ้านเฮาก็หาง่ายอยู่บ่ได้ยากเนาะค่ะเนาะทางอีสานเนี่ยวัดว่านี่ก็หลายหม่องเฮาอยากไปหม่องใดก็เบิ่ง <coughs> เฮาเบิ่งทางไปตั่วเนาะ ไปแล้วเฮาไปฮอดหม่องใดเฮาอยากเบิ่งอิหยังเฮาก็เบิ่ง อยากแวะวัดใดเฮาก็แวะจั่งซี้นะเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปเรื่อยนะคะเนาะอันนี้สายบุญค่ะทัวร์สายบุญจากใต้ไปอีสานค่ะของคุณป้าเนาะกับน้องๆเพิ่น น้องเพิ่นอยู่ทางใต้ก็เพิ่นอยากเห็นก็คุณป้าก็อ้าไปอยากเห็นก็พาไปจั่งซี้นะ ก็พามาเบิ่งโดยที่ว่าคุณป้าเองก็บ่ค่อยได้เห็นดอกว่า <laughs> เพราะว่าคุณป้าก็มาบ้านก็บ่ค่อยได้ไปไสอะนะก็มาอยู่บ้านแล้วก็เดินทางกลับจั่งซี้นะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็มีน้องๆมาอยากมาก็เลยพากันมาล่ะเฮาก็การเดินทางจั่งซี้ดีค่ะเพราะว่าหยังมาหลายคนน่ะเฮาแชร์กันออกทุกอย่างค่ะมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็สิน้อยนะคะเนาะท่านผู้ชมเนาะบางอย่างเฮาประหยัดได้เฮาก็ประหยัดค่ะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีเงินกันหลายดอกต่างคนต่างทำงานหาเงินเดือนเนาะมันดีตรงนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมเวลาไปเที่ยวไสนี่ก็ต้องมีหมู่ที่ถูกใจเด้อค่ะเด้อ หมู่ถูกกายถูกใจแหน่แบบว่าหนึ่งก็บ่เห็นแก่ตัวหลายจั่งซั้นนะก็มีแหน่จั่งซั้นนะก็อย่าหลาย <laughs> แต่ว่าก็อย่าใส่ใจหลายก็จั่งคือคุณป้านี่เป็นคนใส่ใจหลายว้าไปอยู่ไสคุณป้าก็มักกันจั่งซี้ล่ะ เขาเรียกอิหยังเกาะเจ้าบุญทุ่มหั้นแหมทุ่มทุกอย่างจั่งซี้นะ เขาเรียกว่าหยังเสียหน้าข้าไม่ว่าประมาณจั่งซั้น <laughs> บ่ดอกค่ะความสุขของคุณป้าดอกน้องๆเขาได้อยู่ได้กินนำหั้นนะนั่นๆๆค่ะเห็นบ่เห็นบ่ ดอกบัวกลางสระว่าซั่นโอ้ยสระใหญ่อยู่เด้อนี่เนาะโอ้ยเพิ่นว่ามีแข่ว่าซั่นแข่ในภาษาอีสานแข่เด้อค่ะเด้อแต่ว่าภาษาไทยเขาเรียกจระเข้นะคะ มีจระเข้นำว่าซั่นอุ๊ยจระเข้มันก็สิบ่กินปลาบ่เนาะเพราะว่า พอไปให้อาหารปลาปลาก็มาน่ะแหม แข่นี่มันแข่หยังเนาะแข่น้ำจืดแหล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมนี่คุณป้าก็ย่างสิไปพู้นล่ะสะพานพู้นล่ะค่ะท่านผู้ชม พู้นล่ะที่มีดอกบัวอยู่กลางน้ำมันน่ะก็งามอยู่ค่ะเป็นโดมสีขาวเนาะเป็นรูปทรงดอกบัวเด้อค่ะเด้อ วัดนี้ก็บ่ต้องถามคุณป้าเด้อว่าชื่อวัดอิหยังเพราะว่าคุณป้านี่ก็ยังว่าเป็นคนขี้ลืม บ่ได้เว้าในสคริปต์ค่ะเว้าตามอารมณ์เจ้าของ <laughs> อันหม้องเฮ็ดบุญพู้นล่ะพู้นล่ะพู้นทางพู้นล่ะค่ะที่มีหลังคาแต่ว่าคุณป้ามาทางนี้ก่อนเพราะว่าคุณป้าก็เข้าไปเฮ็ดบุญข้างในนะคะทางพู้นเพิ่นก็มี พระพุทธรูปมีหยังนี่นะคะท่านผู้ชมนี่เนี่ยทางเข้านี่เนาะเนี่ยๆๆทางเข้าก็เป็นเนี่ย โอ้เป็นทางย่างอย่างงามอย่างดีเลยล่ะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแหน่พู้นน่ะโอ้ยอยู่กลางแม่น้ำออนซอนเด้เนาะ เป็นสงบร่มรื่นเลยค่ะเด้อเพราะว่าคันเป็นวันหยุดก็พาลูกพาหลานมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วก็ให้อาหารปลาจั่งซี้ล่ะค่ะมีความสุขค่ะท่านผู้ชมศาสนาพุทธเนาะก็สิมีอยู่แค่นั้นนะคะท่านผู้ชม มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งค่ะเพราะว่าอยู่บ้านไหนก็ร้อนเปลืองน้ำเปลืองไฟแบบมันจังซั่นค่ะก็พาลูกพาหลานมาหานั่งกินข้าวอยู่แถวนี้ล่ะ กินอิ่มแล้วก็กลับบ้านจังซั่นนะ <laughs> ห่อข้าวมากิน <laughs> คนป้าก็ห่อข้าวกันมาเด้ค่ะเนาะซื้อไก่แหน่ซื้อปลาซื้อหมูจังซี่แหล้ว แจ่วนำโอ้ยเว้ามากก็แซ่บค่ะท่านผู้ชมเอ้ยได้เที่ยวจังซี่มีความสุขหลายเฮาเดินสายเที่ยวจังซี่ล่ะค่ะมันมีความสุขเนาะบางหน่วยงานเพิ่นก็มี เป็นหน่วยงานก็อาจสิไปอยู่แบบหรูหราหมาหอนแต่ว่าพวกคุณป้านี่มักอยู่แบบนี้นะคะเนาะมักไปแบบนี้มีความสุขค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ทางอีสานก็บ่ได้แพงอิหยังนะคะเนาะเฮาก็เบิ่งเอา เบิ่งเอาว่าถูกว่าแพงหม้องใดถูกหม้องใดแพงจังซี้นะเฮาก็จะไปเอาแพงตั่วเนาะเฮาประหยัดเงินแหมไปมาเที่ยวนี้รอบนี้อยู่ตั้งเท่าใดมื้อ12มื้อเต็มๆ13มื้อแล้ว ลองคิดเบิ่งเงินบ่ฮอดหมื่นกันเลยค่ะท่านผู้ชมไป4คน4สาวพวกนี้เนี่ยเข้ามาในโดมนี่โอ้จะมันเย็นหลายคุณป้าอยากนอนแพเด้สนัก มีพระประธานนะคะนะพระพุทธรูปนะเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะคะคุณป้าก็ บริจาคค่าน้ำค่าไฟซอยเพิ่นอยู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม นั่งเล่นนั่งเบิ่งรูปเบิ่งอีหยังนี่เพิ่นวาดรูปงามงามสะอ่อนนะคะท่านผู้ชม เย็นร่มรื่นดีค่ะอยู่ข้างในนี่แหมบ่ร้อนเป็นตานั่งอยู่ค่ะเป็นตานั่ง เอ้ยผู้ใดได้มาก็มาเที่ยวเด้อค่ะเด้อภาคอีสานเนี่ยอุดรหนองคายอุดรขอนแก่น สกลนคร หนองคายแล้วเนาะ เนี่ยแถวนี้แหละค่ะเฉพาะแค่ของอุดรเนี่ย จักสิเบิดบ่เบิดอะนะว่ามันน้อยๆแหม หลายอยู่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป one day trip ของคุณป้าเนาะซึ่งไปหลายวัด4 5หม่องล่ะ4วัด5หม่องจะมันหม่องใดแน่ซึ่งจำบ่ได้ล่ะค่ะ
เออ
ก็จังซี่ล่ะค่ะมื้อนึงเที่ยว
โอ้ย
หลายหม่องได้นะคะได้หลายหม่องเนี่ย
เกือบขาแพง
เอ้า เกือบขาแพงเห็นบ่ล่ะเบิ่งดูเพิ่นนั่งกันก็ยังนี่ค่ะงามงามงามอยู่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งดู
เห็นที่ไหนละเปเลยเมื่อกี้
เห็นบ่ โอ้คุณป้าเด้ค่ะหน้าใหญ่กว่าหมู่ <laughs> คลิปนี้คุณป้ากับขาล่อขอลาก็เด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะนะขอทุกท่านมีความสุขสวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ